สวัสดีครับผม ร้านสาวน้อย BigBike นะครับ ส่องเจดีทำไม <laughs> โอเคมาดูรถกันดีกว่า นี่ วันนี้มีเจ้า cb650f นะครับคศ2018 นะครับ 2018 โฉม LED ล้อส้มนะครับ ครับ ตำหนิมี1จุดนะครับนี่1จุดนะ ป้ายทะเบียนก็6969นะครับชลบุรีจองมานะครับไฟท้ายแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งไฟท้ายแต่ง มีสปูนครับ ท่อ SC นะครับเป็นของก๊อฟแหละ นะก๊อฟ ท่อก๊อฟ เนาะ ก็สีมันก็เนี่ยครับตามที่เห็นตามรูปเลยนะก็มีไล่น็อตมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีนี่อีกหนึ่งจุดนะตำหนิ แล้วก็นี่ครับแข้งเครื่องเป็นรอยนิดๆนะครับมันเป็นรอยแบบรอยถากๆอะนะ ไม่ได้รอยสไลด์รอยอะไรเงี้ยนะรอยถากๆนะครับมีไล่น็อต นะ ไล่น็อตสีเล่นๆสวยๆอะไรอย่างงี้นิดๆหน่อยๆนะ ประมาณนั้นแล้วก็มีจุดนี้นะครับเจ้าของเก่าเขากดลงเยอะจัด เนาะเนี่ยเขากดลงนี่นะนี่นะนี่เขาขยับโชคลงเลย มันก็เลยผลพลอยได้มันก็เลยมาแบบนี้นะ อันนี้คือผลพลอยได้ โอเคครับเนี่ยโดยรวมประมาณนี้เลยครับลูกค้า คันนี้มีราคาทั้งลูกค้าแล้วก็ทั้งพ่อค้านะครับ พ่อค้าสายตัดก็ตัดได้นะคันนี้ภาษี65ภาษี65เล่มรอปิดนะครับเล่มรอ นะ เล่มรอปิด รถสวยๆนะครับ stopper สวยๆครับ stopper สวยๆ ให้ดู stopper กันเลยสวยๆไหม ซูมไหมเอ่ย โอเค น่าจะมองเห็นเนาะ ประมาณนี้ครับ สวยใส ภาษี65เล่มรอปิดไฟแนนซ์ประมาณ14 วันทำการ นะ ตีสักประมาณนี้ดีกว่ามีที่จับกล้องนะครับแปะไว้ ผมไม่ได้ถอดออกนะ โอเคครับมาดูเลขไมล์กันครับ15,000นิดๆนะครับเอาตีไป 16,000รถ ใหม่แท้มือเดียวนะครับรถเพิ่งปิดเล่มนะ ระบบไฟครบนะครับ ไฟสูงต่ำนะสูงต่ำครบนะครับลิฟต์ โดยรวมจะประมาณนี้นะครับ สนใจก็นี่เลยครับวัดบางพลีใหญ่กลางนะ เบอร์เดิมครับ 0639632607 นะครับ ร้านสาวน้อย BigBike นะครับโทรได้ตลอด24นะครับไม่ซื้อก็ไม่ว่าครับโทรมาถามกันได้ โทรมาคุยได้มาปรึกษาได้นะครับอยากซื้ออยากขายทักมาโทรมา โอเคครับผมขออนุญาตจบคลิปนะครับสวัสดีครับ